ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะอธิบายใบงานของชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับสาม นะคะ สัปดาห์ที่ สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ จัดทำโดยครูนางสาวกชกรสว่างอารมณ์ค่ะ วิชาภาษาไทยนะคะ วิชาภาษาไทยให้นักเรียนทำหน้าที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า หน้านี้หน้า สี่สิบแปด นะคะ ให้นักเรียนเรียงตัวอักษรให้เป็นคำที่มีความหมาย อย่างข้อหนึ่ง วอแหวนสระอี สระอา นอหนู มอม้าสระอิ ยอยักษ์ ถ้าคำนี้นักเรียนมาเติมน่าจะเป็นอะไรคะ น่าจะเป็นคำว่าวิตามินนั่นเองนะคะ ข้อที่สอง มี มีทอทง รอเรือ สระอา นอหนู คอควาย สระอา น่าจะเป็นคำว่าอะไรได้คะ ธนาคารไหม ลองดูนะคะ คำที่สามที่สี่นักเรียนลองทำดูนะคะ ต่อไป ให้นักเรียนอ่านและขีดเครื่องหมายถูกหน้าชื่อสิ่งที่นักเรียนต้องการให้ใส่ในอาหารต่อไปนี้ อันนี้บะหมี่แห้ง นักเรียนคิดว่าบะหมี่แห้งมันน่าจะใส่อะไรบ้าง ให้นักเรียนทำไมคะ ขีดถูกเลย ขีดถูกนะคะ ขีดถูก นั่นเอง เย็นตาโฟ เย็นตาโฟควรใส่อะไรบ้าง ถ้าเกิดใส่น้ำซุปก็ขีดถูก ถ้าใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ขีดถูกได้เลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเหมือนกันนะคะ อ่ะ มาหน้านี้ เขียนชื่อรสไอศครีมที่กำหนดลงในช่องว่าง และเขียนชื่อรสที่ชอบพร้อมเหตุผล ทุเรียน น้อยหน่า มะม่วง ส้ม กะทิ มะพร้าวอ่อน อ่ะ ให้นักเรียนทำไมคะ ให้นักเรียนนำรสชาติเหล่านี้นำมาใส่ในกรวยไอติมเห็นไหมคะ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนว่านักเรียนชื่นชอบ รสชาติไอศครีม รสชาติใดไหมสุด เขียนเลย อย่างเช่นนักเรียนอาจจะบอกว่ารสชาติมะม่วง อ่า เพราะว่ามะม่วงมันอร่อย สีสันสวยงาม นักเรียนก็เขียนไปได้เลยนะคะ ให้นักเรียนทำสรุปแล้ววิชาภาษาไทยให้นักเรียนทำตั้งแต่หน้าที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด แล้วก็ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปเป็นวิชาสังคมคำสั่งให้นักเรียนเขียนลงในสมุด อ่าลงในสมุดนะคะ เรื่องบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนและชุมชน ก็คือให้นักเรียนเขียนคุณสมบัติที่สำคัญของผู้บริหารโรงเรียนที่จะทำให้โรงเรียนเจริญก้าวหน้า พร้อมทั้งระบายสีสันให้สวยงาม ในสมุดนักเรียน นักเรียนอาจจะไม่ต้องระบายไม่ต้องวาดรูปภาพก็ได้ แต่ให้นักเรียนเขียนโจทย์เสร็จแล้วแล้วก็เขียนข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม สี่ ห้า หก มาเรื่อยๆนะคะ เป็น mind mapping ก็ได้ค่ะ แผนผังความคิดนะคะ วิชาประวัติศาสตร์คำสั่งให้นักเรียนเขียน เรื่องบุคคลสำคัญต่อไปนี้แล้วเขียน พระกรณียกิจลงในสมุดมาเป็นข้อๆ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เขียนลงในสมุดก็คือให้นักเรียนลอกโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนอ่าเขียนชื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระพี่นาง เธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสนะคะ ให้นักเรียนเขียนเลยว่าอันนี้ให้นักเรียนดูในหนังสือประวัติศาสตร์จะมี หัวข้อของบุคคลสำคัญอยู่ นักเรียนก็นำมาใส่เลยว่าสมเด็จพระพี่นางเธอเนี่ย มีพระราชกรณียกิจใดบ้าง พระพี่นางเธอก็คือเป็นพี่สาวนะคะ เป็นพี่สาวของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นวิชาภาษาอังกฤษทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาภาษาอังกฤษเลยค่ะ หน้าที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด หน้าที่ สิบหก เขาบอกว่าดูภาพคนไหนน่าจะพูดอะไร ลอกลงในลูกโป่งคำพูด A ถึง E ลงในช่องสี่เหลี่ยม คำนะ คำ พูดหน้าหนึ่ง ถึงห้าของเขาด้วยนะคะ ดูด้วยตัวอย่างข้อที่หนึ่งตัวอย่างข้อที่หนึ่งเขาบอกเนี้ย อ่าตัวอย่างข้อที่หนึ่ง yes yes เออใครใครตอบว่า yes ก็คือทำไมคะ B B ตอบ yes แสดงว่า C ต้องถามอะไรเขาแน่เลยถึงได้ตอบ yes นะคะ ก็ใส่ B ลงไป อ่าภาพที่หนึ่งภาพ A ภาพ A ทำผิดไปต้องทำไม โอ้ตกใจไหมเนี่ย ตกใจไหมทำอะไรผิดนะคะ ก็นำมาใส่ A B C D นะคะ อยู่ในช่องหน้านี้เลย ต่อไปหน้าที่ สิบเจ็ด ให้เติม S ตัวใหญ่กับหรือตัวเล็ก หรือ S ตัวใหญ่ตัวเล็ก หรือ H H ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก ลงในช่องว่างนะคะ ถ้าอยู่ข้างหน้าก็เป็นตัวใหญ่ ถ้าอยู่ข้างหลังเป็นตัวเล็กนะคะ เติมลงในช่องว่างคำของคำศัพท์ให้ถูกต้องแล้วนำมาใส่ในช่องให้ถูกต้องนะคะ วิชาภาษาอังกฤษก็มีเท่านี้ค่ะ ต่อไปเป็นวิชาวิทยาการคำนวณของป สอง อันนี้จะอยู่ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด สิงหานะคะ คุณครูสุภชัยบอกว่าเรื่องการค้นคว้าหาคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องที่กำหนดให้ ได้แก่เทคโนโลยีสามารถติดต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ ก็ให้นักเรียนลอกโจทย์เลยค่ะ ลงในสมุดให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนมาเป็นข้อๆเลยค่ะว่าเทคโนโลยีอะไรที่นักเรียนสามารถ ติดต่อกันได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ มาเป็นข้อๆนะคะ ไม่ยากนะ สุดท้ายคุณครูก็ให้นักเรียนส่งงาน ในช่องทางไลน์กลุ่มป สองทับสาม นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะ สร้างอัลบั้มของ สัปดาห์ที่ สิบสาม นะคะ ตั้งแต่วันเรียนวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมไว้ให้ นักเรียนก็ส่งในอัลบั้ม สัปดาห์ที่ สิบสาม ได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูกชกรขออนุญาตไปก่อนนะคะ ดูแลใส่ใจตัวเองด้วย ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ